เช้าวันเสาร์ที่ 7 มกราคมค่ะ วันนี้-4 องศานะ แต่หิมะตกตั้งแต่เมื่อวานวันศุกร์ยันวันนี้เลยนะ แล้วก็คาดการณ์ว่าปริมาณหิมะตั้งแต่วันศุกร์ยันวันพุธน่ะสะสมประมาณ 78-80 เซนติเมตรเนาะ อันนี้ตอนสายๆของวันเสาร์แล้วนะคะ แค่ค่ำคืนในความเหงา อาจจะทำให้เราต้องเสียใจ เสียใจจริงๆ หิมะมาขนาดนี้เลยค่ะ ดูนะคะ คืนเดียวค่ะ พายุหิมะทำให้อินเทอร์เน็ต Wi-Fi ที่บ้านใช้ไม่ได้ 3 ชั่วโมงจ้าเมื่อเช้า จะย้ายตุ๊กตาหิมะนะคะ เพราะมันติดน้ำแข็งไว้ตรงหน้าบ้าน ก็เลยเอาน้ำอุ่นจากก๊อกมาเนาะ อันนี้นะพี่คิด ดูสิน่ะ ลมมันพัดอะ <laughs> ตรงถนนเทศบาลยังไม่มาเกรดหิมะเลยนะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ ย้ายน้องตุ๊กตาหิมะมาไว้หน้าบ้านแล้วนะคะ ตรงนี้จะได้หิมะไม่ต้องไหลลงมาจากหลังคาเนาะมาโดนน้องแล้ว แต่ไม่รู้ว่าน้องจะล้มหรือเปล่า เพราะว่าพื้นมันไม่ราบเลยเนาะ ดูสิเนี่ยเพิ่งตักหิมะกันแค่แบบครึ่งชั่วโมง แต่บันไดมาแล้วค่ะ เข้าบ้านเสื้อผงเสื้อผ้าถุงมงถุงมือก็เปียกเต็มไปด้วยหิมะนะคะ แต่ตอนนี้จะเอาให้ดูว่าการอุ่นรองเท้าก็จะมีเครื่องแบบนี้นะคะ อุ่นถ้าไม่มีก็วางไว้บน Element หรือเครื่องทำความอุ่นก็ได้เนาะ ลาก่อนคนดี บ๊ายบาย